สวัสดีครับผมวุฒิพงษ์เพรียบจริยวัฒน์นะครับกรรมการผู้อำนวยการของสถาบันสหสวรรษ วันนี้เดินทางมาที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่แหลมฉบังกมหนึ่งร้อยสิบเพื่อมาสังเกตการณ์แล้วก็ให้กำลังใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม ปัญหาสิ่งแวดล้อมในจังหวัดในภาคตะวันออกแปดจังหวัดนะครับวันนี้ที่อยู่กับผมขณะนี้ก็คือ ดรสมนึกนะครับหรือที่เรามักจะรู้จักกันในนามของอาจารย์เขียวนะฮะเป็นผู้รวบรวมการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็เลยอยากจะขออนุญาตเรียนอาจารย์เขียวเรียนถามว่า
ครับ
วัตถุประสงค์ของหรือเหตุผลในการในการรวมตัวกันวันนี้เนี่ยคืออะไรครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับแล้วก็สวัสดีท่านอาจารย์ด้วยนะครับที่อุตส่าห์แวะมาเยี่ยมพวกเราในวันนี้นะครับวันนี้นะครับพวกเรานะครับเครือข่ายของภาคประชาชนนะครับทั้งหมดแปดจังหวัดภาคตะวันออกรวมถึงภาคประชาสังคมและภาคีเครือข่ายต่างๆด้วยนะครับได้นัดหมายรวมตัวกันนะครับมาทำปฏิบัติการแหลมฉบังหนึ่งหนึ่งศูนย์เปลี่ยนตะวันออกนะครับจริงๆปฏิบัติการนี้ก็คือปฏิบัติการทวงคืนผังเมืองรวมจังหวัดของภาคตะวันออกนะครับถ้ามีการติดตามข่าวสารก็จะทราบว่าในแปดจังหวัดภาคตะวันออกอันได้แก่ระยองนะครับชลบุรีนะครับจันทบุรีตราดฉะเชิงเทรานะครับปราจีนบุรีสระแก้วแล้วก็นครนายกเนี่ยทั้งหมดแปดจังหวัดเนี่ยมีการทำผังเมืองมานะครับก็เช่นเดียวกับพื้นที่อื่นๆของประเทศไทยนะครับ
ครับ อืมครับ ครับ อืม
ทำมาแล้วเนี่ยถึงเก้าปีด้วยกันเพิ่งจะมีแค่สองจังหวัดเท่านั้นเองในภาคตะวันออกคือปราจีนบุรีและก็นครนายกที่มีประกาศใช้ผังเมืองรวมจังหวัดไปแล้วอีกหกจังหวัดยังไม่มีการประกาศใช้ครับ
อ๋อครับเอ้เรื่องเรื่องปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือเรื่องมลพิษเนี่ยทาง
ครับ
แปดจังหวัดทางภาคตะวันออกเนี่ยปัญหาวันนี้มันหนักหนาสาหัสหรือว่าขนาดไหนอะครับ
มันเกินจุดที่เรียกว่ายุทธศาสตร์สิ่งแวดล้อมของภาคตะวันออกแปดจังหวัดจะทนได้แล้วครับ
ครับ อ๋อ
ครับ
เออทราบมาว่าเรื่องทางด้านเอ่ออะไรขยะที่เราเรียกว่าขยะพิษหรือขยะเคมีหรือขยะอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับ ครับ ฮะ ครับ
วันนี้ก็เพียงแค่เอาแค่ขุดดินแล้วก็เอามาฝังกลบกัน
ครับ
ง่ายๆแบบมักง่าย
ใช่ครับ
อันนั้นจะสร้างปัญหายังไงบ้างอะครับ
ครับจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยไม่ได้ปฏิเสธว่าจะอยู่กับอุตสาหกรรมไม่ได้นะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่เรากลัวนะครับไม่ใช่ตัวอุตสาหกรรมเรากลัวกากของเสียของภาคอุตสาหกรรมซึ่งไม่มีการจัดเก็บกำจัดที่ถูกวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นในโรงงานตัวเองก็จะเห็นได้ว่าในหลายพื้นที่เนี่ยใช้บ่อดินทันเชื่อว่ามีการปูผ้ายาง
ครับ ครับ
เอส ดี พี อี หรือว่าใช้บ่อซีเมนต์ส่วนการที่ออกมาขนทิ้งข้างนอกเนี่ยก็จ้าง outsource คือจ้างซัพพลายเออร์เจ้าที่สองที่สามเขาก็ไม่ได้ไปทิ้งจริง
ครับ ครับ อ่าฮะ
แล้วหลายๆพื้นที่เนี่ยแอบไปทิ้งตามบ่อลูกรังนะครับซึ่งในหลายจังหวัดภาคตะวันออกเนี่ยโดนไปเต็มๆไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทรานะครับอย่างคดีที่หนองแหนนะครับ
อ๋อ ครับ อ่า
ผู้ใหญ่ประจบเนี่ยถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ
อ่าฮะ
มีทิ้งที่ชลบุรีบ้านผมก็มีนะครับที่เห็นจะๆเนี่ยก็คือมาบไผ่กับนาวังหินถึงขั้นที่ว่าเผาทำลายหลักฐานกันทีเดียวครับ
ครับ อืม อ๋อครับ
ครับผม
เอแล้วเอ่อที่ผมทราบมาผมก็เป็นวิศวกรเหมือนกันเหมือนเหมือนอาจารย์เขียวอะนะ
ครับ
เอ่อตอนที่เรียนเนี่ยพอพอได้ทราบข่าวอันนี้ผมกังวลมากเลยว่าเวลาเราฝังกลบขยะ จำนวนมหาศาลแล้วก็ลึกเนี่ยในใต้ดินเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะไปกระทบกับไอ้ไอ้น้ำใต้ดินที่เราเรียกว่า water table พอมันไปปั๊บเนี่ยมันจะกระจายไปทั่ว
ถูกต้องเลยครับ ใช่ครับ
เอ่อแล้วก็เกิดปัญหากับชุมชนเรื่องน้ำดื่มอะไรเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เรากังวลไหมครับ
ครับผม เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วครับ
เกิดขึ้นแล้วด้วย
ครับน้ำดื่มในหลายพื้นที่เช่นบริเวณหนองแหนเนี่ยน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคที่เรียกว่าบ่อน้ำตื้นเนี่ยบ่อน้ำตื้นห้ามใช้เลยครับเพราะว่ามีค่าของโลหะหนักสูงมากครับ
ครับ โลหะหนักก็คงจะเป็นพวกปรอท
ใช่ครับตะกั่วแคดเมียมโครเมียมทองแดงครับ
หลักๆแคดเมียมโครเมียมซึ่งเป็น
แล้วมีสารก่อมะเร็งด้วยครับพวกฟีนอลนะฮะครับที่เป็นกรดคาร์บอลิกนะฮะแล้วก็มีตัวของพวกหลายๆตัวฮะที่เจอเพราะว่าเถ้าถ่านหินก็เจอที่นั่นด้วยครับ
อ๋อโอเค ครับ ครับครับ ครับ เอ่อขออนุญาตไปถึงแล้วไอเอ่อเรื่องขยะขยะเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นขยะเรื่องขยะของแข็งไอ้ทางทางด้านของเหลวที่เป็นน้ำเรียกว่า
ครับผม ครับ
waste water
ครับผม
น้ำนั่นมีปัญหาไหมครับ
ฮะ ครับเขาขนกันเป็นรถเลยครับแล้วก็ไปแอบทิ้งทิ้งนี่คือน้ำที่เราใช้อุปโภคบริโภคใช้ในระบบชลประทานเกษตรกรรมเนี่ยเขาก็ไปปล่อยทิ้งไว้ชาวบ้านไม่รู้หรอกครับจนมันเกิดการเน่าเสียถึงได้พบจะ
เหรอ อ่าฮะ อ่าฮะ
พบกันครับ
แล้วอันนี้ก็อาจจะลงใต้ดินได้ได้อีกเหมือนกันใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ ทิ้งแม้กระทั่งบริเวณที่เราทำเกษตรอินทรีย์นะครับเช่นบริเวณหนองลีนะครับหรือบริเวณมาบไผ่อย่างเงี้ยฮะก็มีครับ
อ่าฮะ ครับ เอ่อแล้วถ้าสมมุติเราไปทางด้านอากาศเหรอครับมลพิษเอ่อที่เรียก air pollution อันนั้นมีเป็นปัญหาใหญ่ไหม
ครับผม ตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับที่เรียกว่าท่าเรือแหลมฉบังนะครับอันนี้เป็นขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองนะครับที่สร้างเสร็จไปแล้วดำเนินการไปแล้วข้างๆจะมีนิคมอุตสาหกรรมอยู่ตรงนี้มีโรงกลั่นสองโรงครับอาจารย์ครับไทยออยล์นะครับกับเอสโซ
ครับ ครับ อ๋อครับ อ๋อครับ
ครับผม ตรงนี้ก็ก่อมลพิษให้มหาลัยข้างๆครับฝั่งโน้นจะมีเกษตรศาสตร์ศรีราชาครับ
ครับ อ๋อฮะ อัน
ขึ้นไปชั้นสี่นี่จะได้รับบรรยากาศชัดเจน
อันนี้มีมีมีได้เคยมีการวัดไอไอ
เขาก็วัดก็ตรวจไม่เจอครับ
ตัวมลพิษ ซึ่งซึ่งเกินใช่ไหมฮะอ๋อครับ
ใช่ครับนี่แค่พูดถึงโรงงานนะครับมันยังมีพวกท่าเรือที่ขนสินค้าเทกองอีกอย่างเลยไปหน่อยนี่เป็นอ่าวอุดมนะครับมีท่าเรือหกท่ามีการขนกันตั้งแต่กะลาปาล์มนะครับสมัยก่อนมีขนถ่านหินด้วยนะครับขนแป้งมันนะครับขนพวกหินคลุกพวกนี้ฝุ่นแล้วก็
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ อืม อ๋อครับ เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ฝุ่นละอองที่ลอยอ่า
เข้าไปในร่างกายครับ
ลอยแขวนอยู่ใน
สูงมาก ใช่ครับ
ในอากาศนะฮะก็จะเป็นปัญหาครับเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเอ่ออยากจะขออนุญาตถามว่าให้ให้ให้อาจารย์เขียวช่วยบอกว่าเอ่อวันนี้เนี่ยเราเราเอ่อคาดหวังว่าเราจะได้อะไร
ฮะ ครับ
แล้วไอ้ข้อเสนอที่เรายื่นเนี่ยถ้าสมมุติว่าทางผู้มีอำนาจรัฐ
ครับ
เขาไม่ไม่ได้ให้ความสนใจเนี่ย
ครับ
เราจะเคลื่อนต่อยังไงบ้างนะครับ
ครับผมเรื่องสำคัญที่สุดที่มากันที่ ครับเรื่องสำคัญที่สุดนะครับที่มากันที่จังหวัดชลบุรีนะครับเพราะว่าหนึ่งชลบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดเดียวในภาคตะวันออกที่ถูกทบทวนผังเมืองจะเอากลับมาทำขั้นตอนที่หนึ่งใหม่นั่นหมายความว่าทำมาเก้าปีเนี่ย
อ่า อ๋อ
ไม่ถือว่าเกิดอะไรขึ้นเอากลับมาทำใหม่ก็อย่างน้อยต้องห้าปีเพราะเป็นศูนยากาศ
อ่าฮะ อ่า ก็จะเป็นสุญญากาศช่องโหว่เพื่อที่จะทำอะไรละระหว่างห้าปีนี้ให้ได้
ครับผม ใช่ครับถูกต้องครับ เขาซื้อพื้นที่เราไปหมดแล้วนะครับอย่างที่ชลบุรีเนี่ยรอประกาศนิคมเก้านิคมนะฮะที่ผมรับทราบข่าวมาในปีนี้ถ้าดึงผังเมืองกลับมาประกาศได้เลยครับ
อ๋อครับ ครับ อืม ครับ
สีเขียวก็กลายเป็นสีม่วงทันทีกว่าผังเมืองของผมจะเสร็จอีกห้าปีก็ไม่เหลืออะไรแล้วครับจังหวัดฉะเชิงเทราเซ็นไปแล้วยังไม่ประกาศจะมีนิคมญี่ปุ่นมาห้านิคมเราเลยเขาจึงยังไม่ประกาศใช้เราเลยต้องมาให้เขาช่วยเร่งรัดครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับปราจีนเมื่อกี้ทางหมอณพูดไปนะครับมีนิคมเข้ามาตั้งแล้วนะครับถึงแม้มีประกาศผังเมืองแล้วแต่นิคมมาตั้งก่อนก็ต้องสู้ต่อไปอาจจะต้องสู้เรื่อง
ครับ ครับ อ่า ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ
อี เอ สู้เรื่องการแก้ผังเมืองครับผม
ครับ ครับ ครับ
นั้นเป็นประเด็นที่สำคัญที่เราต้องมาเรียกร้องวันนี้ว่า
อ่าฮะ และ
ทำยังไงก็ตามให้ประกาศผังเมืองไปก่อน
ครับ
ถ้าประกาศผังเมืองรวมได้หกจังหวัดเนี่ยอย่างน้อยสุดเนี่ยอุตสาหกรรมไม่เกิดหลายที่นะฮะและมีเวลาห้าปีที่เราจะหายใจออกนะครับ
ครับ ครับ แล้วถ้าเขายังไม่ยอมรับไอ้เงื่อนไขหรือว่าคำเรียกร้องของเรานี่เราคิดว่าเราจะมีมาตรการอะไรต่อไปไหมครับเนี่ย
ครับ เราก็จะต้องมีมาตรการขั้นเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวสิบสี่นาฬิกาวันนี้เราจะสรุปผลกันว่าจะทำยังไงต่อไปครับ
อ่า จะอ่าจะก็จะเป็นทีท่าอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับเออ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะตอนนี้เรายืนอยู่ที่แหลมฉบังครับอันนี้เป็นเส้นเลือดนะครับเป็นตัวอุตสาหกรรมเลยครับ
ครับ เออ ครับ
ถ้าเรือเกิดนิคมก็เกิดในทางกลับกันนิคมเกิดท่าเรือก็เพิ่ม
ครับ อืม
ฉะนั้นชาวบ้านก็เลยมองว่าตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์ที่จะต้องมารวมตัวกันครับ
ครับ ครับครับอันนี้เอ่อเนี่ยผมก็ขออนุญาตเอ่อ จะเพิ่มเติมจากอาจารย์เขียวเล็กน้อยเพราะว่าในฐานะที่ก็หัวใจตรงกันความจริงผมเป็นวิศวกรสิ่งแวดล้อม
ครับครับ
เอ่อก็มองเห็นอันนี้เป็นปัญหาใหญ่นะครับเอ่อก็อยาก ต้องถือว่าต้องขออนุญาตขอบพระคุณอาจารย์เขียวนะครับที่ออกมาต่อสู้ แทนประชาชนคนไทย
ครับ
ทั้งๆที่ก็มีตัวอย่างใช่ไหมฮะผู้ใหญ่ประจบเสียชีวิตเพราะว่าเราก็ไปเหยียบเท้าผู้มีอิทธิพล
ครับ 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 ใช่ครับ
ใช่ไหมครับไอการต่อสู้วันนี้เนี่ยมันเป็นการต่อสู้ของคนที่มีอุดมการณ์และก็ยอมเสียสละ
ครับ
ผมเนี่ยอยากจะเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยก็คือว่า ความจริงเรื่องเหล่านี้เนี่ย มัน อันตรายกับผู้ต่อสู้เขาออกมา ผมก็ปลื้มใจและก็ชื่นชมนะครับว่าวันนี้ประชาชนก็ได้ออกมาพูดแสดงความในใจ แต่สิ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คืออาจารย์เขียวก็คงได้เห็นผมเมื่อสามสัปดาห์ก่อนเราก็ไปที่มาบข่าเพื่อต่อสู้ที่เกี่ยวกับเรื่องโรงไฟฟ้าโทษทีโรง ถ่านหินโค้กอันนั้นก็สร้างปัญหามากมายก่อนหน้านั้นก็มาบตาพุดหลายปีก่อนอาจจะไปร่วมกับผมเราก็ไปที่ประจวบคีรีขันธ์บ่อนอกหินกรูดเดี๋ยวเราก็ไปขอนแก่นอะไรเนี่ยแต่วันนี้ผมมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจารย์เขียวคิดว่าน่าจะเห็นด้วยกับผมผมว่าไอ้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยเรามิได้ มันเป็นปัญหาของการ ช่อฉนของนักการเมืองและก็กลุ่มการเมืองวันนี้เนี่ย เรามักเราเราพูดถึงคนกลุ่มหนึ่งซึ่งรังแกประชาชนตัวเล็กตัวน้อยเพราะว่ามีเงินมีทองแล้วก็มีอำนาจทางการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา วันนี้การต่อสู้วันนี้ผมก็สนับสนุนแล้วผมว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมแต่ท้ายสุดวันหนึ่งเนี่ยเราเร็วๆนี้เนี่ยเราอาจจะต้องรวมตัวพ่อแม่พี่น้องที่มาบข่าที่แหลมฉบังที่ขอนแก่นที่มาบตาพุดนะครับที่ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็เข้ามาที่กรุงเทพเพื่อทำการล้างการเมืองกันจริงๆแล้วผมเมื่อกี้ได้ยินอาจารย์เขียวพูดผมก็เห็นด้วยแล้วผมว่านี่เราควรจะบอกและบอกกับประชาชนทั่วไปว่าเราเนี่ยไม่ได้ต่อต้านอุตสาหกรรมโดยตัวมันเองเราไม่ได้ต่อต้านเศรษฐีคนมีสตางค์แต่เราไม่ต้องการเห็นคนมีเงินรังแกคนไม่มีเงินเราไม่ต้องการเห็น อุตสาหกรรมรังแกชุมชนเราไม่ต้องการเห็นคนแข็งแรงรังแกคนอ่อนแอนะครับและไอเนี่ยคือรูปแบบของการรังแกที่ ที่ บัดสีแล้วก็อุจาดที่สุดอันนี้คือการร่วมมือกันระหว่างผู้มีอำนาจทางการเมืองกับผู้มีอำนาจทางการเงินและท้ายสุดก็ออกมา แล้วก็ ไม่ได้ให้ความสนใจกับคนตัวเล็กตัวน้อยก็จนเกิดเป็น ปรากฏการณ์อันนี้นะครับของเราผมขออนุญาตทิ้งท้ายไว้นิดนะนะครับเราจะรวมตัวกัน วันเสาร์ที่สิบหก นะครับต่อเนื่องจากอันนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขออาจารย์เขียวนะครับไปร่วมกับเราที่กรุงเทพที่สี่แยกคอกวัวแล้วเราก็จะเคลื่อนแล้วผมก็จะพูดขอพ่อแม่พี่น้องที่มาบข่ามาบตาพุด ประจวบคีรีขันธ์แล้วเราก็มารวมกันเพราะว่าผมว่าท้ายสุดบางทีอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาแก้ปัญหากัน แบบอะไรนะภาษาแบบครั้งเดียวจบอะสะเด็ดน้ำเลยนะฮะถ้าภาษาอังกฤษบอก once and for all ให้มันจบแล้วก็เกลี้ยงสะเด็ดน้ำนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตขอบพระคุณอาจารย์เขียวนะครับแล้วก็คณะนะครับซึ่งก็ประกอบด้วยหลายคนก็ เนี่ยครับแทนประชาชนคนไทยด้วยนะครับที่มาต่อสู้เพื่อสิทธิของคนตัวเล็กตัวน้อยในบ้านในเมืองนะครับบ้านเมืองนี้ไม่ใช่เป็นบ้านเมืองของอภิมหาเศรษฐีเท่านั้นแล้วคนที่เหลือตัวเล็กตัวน้อยต้องมาเป็นขอเป็นมาขอเขาอยู่ขอเขาอาศัยผมว่าวันนี้ครับสิ่งที่ อาจารย์เขียวได้ทำผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่น่าน่าชื่นชมนะครับผมก็ขออนุญาตขอบพระคุณแทนประชาชนคนไทยทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม
สวัสดีครับ ที่นี่ตรงกมหนึ่งร้อยสิบนะครับของถนนสุขุมวิท ทางเข้าแหลมฉบังนะครับวันนี้มีการรวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะ ต่อต้าน เรื่องมลพิษนะครับในเขต จังหวัดภาคตะวันออกแปดจังหวัดด้วยกันนะครับ เมื่อสักครู่ก็ได้พูดกับแกนนำท่านหนึ่งแล้วนะครับคือดร.สมนึกหรืออาจารย์เขียวตอนนี้ก็มีแกนนำสำคัญอีกสองท่านนะครับผมขออนุญาต แนะนำนะครับท่านแรกนะครับที่ใส่เสื้อสีชมพูคือคุณอ้วนนะครับคุณสุทธิธรรมนะครับนะครับและอีกท่านหนึ่งก็คือคุณเล็กนะครับ คุณสมใจนะครับวันนี้ก็อยากจะเรียนถามนิดนะครับทั้งสองท่านว่า ตกลงวันนี้เรามาเนี่ยมีความประสงค์ยังไงและจะทำอะไรต่อครับ เชิญ
ก็ <coughs> วันนี้ก็มีการรวมตัวกันของคนแปดจังหวัดโดยเฉพาะแกนนำนะครับจากแปดจังหวัดมาเพื่อที่จะร่วมกับเพื่อนจังหวัดชลบุรีทวงถามเรื่องผังเมืองนะครับ แล้วก็ผังเมืองของชลบุรีที่จะต้องปรับเปลี่ยนด้วย และผังเมืองของทั้งอีกเจ็ดจังหวัดนะครับที่ ที่จังหวัดปราจีนกับนครนายกเนี่ยมีการประกาศไปแล้วแต่ก็ยังไม่เรียบร้อย ส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับ อีกห้าจังหวัดเนี่ยไม่มีวี่แววว่าจะการประกาศผังเมืองเลยและความสัมพันธ์ของผังเมืองเนี่ยคือมันเป็นกฎหมาย ที่ ประชาชนจะได้รู้ว่าเขตไหนจะใช้ทำอะไรนะครับอันนี้คร่าวๆและอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเป็นการรวมพลังเพื่อจะบอกให้ ประชาชนแล้วก็ผู้รับผิดชอบในหน้าที่การงานได้รับรู้ว่าวันนี้เนี่ยคนภาคตะวันออกเนี่ย คิดว่า ทนกับอุตสาหกรรมยากแล้วเพราะอุตสาหกรรมลุกเข้าไปในพื้นที่ทำมาหากินคือแหล่งเกษตรกรรมของชาวบ้านนะครับอันนี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่มารวมตัวกันในวันนี้นะครับ
อืมครับ ครับ ครับขอฟังจากคุณสมใจนิดนะครับ
ค่ะสำหรับสนใจนี่ก็มาติดตามข่าวนะคะ ติดตามข่าวสารที่ว่าตอน